ที่นี่สมุทรสาคร เมืองประมงดงโรงงานลานเกษตร เขตประวัติศาสตร์ ริมเขื่อนมหาชัยท่าฉลอม ก๊อก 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 เสียงใครเคาะประตู รีบเปิดมองดู ดูสิว่าเป็นใคร โอ้องค์พระคริสต์ เชิญสถิตในใจ ขอรับท่านไว้ในดวงใจเรา ใจปิดไม่เปิดเกิดประโยชน์อันใด รีบเปิดดวงใจให้พระองค์มาอยู่ ชีวิตนิรันดร์นั้นควรเชิดชู ขอรับท่านอยู่ในดวงใจฉัน จงแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อน แล้วพระองค์จะทรงเพิ่มเติมสิ่งทั้งปวงให้ ขอบคุณพระเจ้า